ชื่อทรายสก๊อตนะครับ เป็นนักอนุรักษ์นักว่ายน้ำทางทะเลคนหนึ่งครับ
อยากถามถึงจุดเริ่มต้นการว่ายน้ำของคุณทราย
คือผมชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วครับยกเวทอะไรชอบทำอยู่แล้ว แต่พอดี ผมรักทะเลด้วยอ่ะเลยอยากอยู่ในพื้นที่ที่ผมรัก แล้วก็ยังอยากทำสิ่งที่มันดีต่อร่างกายอ่ะก็เลยว่ายน้ำในทะเล แล้วก็เป็นว่ายน้ำระยะทางไกลครับ
ค่ะ
ได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้เห็นทรัพยากร ได้เห็นปลา มันเป็นการแบบ ออกข้างนอก แล้วมันเป็นการผจญภัยอะฮะ
งั้นขอถามค่ะหลายคนสงสัยว่าคำว่านักว่ายน้ำในแบบของคุณทรายนะคะคือเป็นการว่ายน้ำแบบไหนคะเป็นกีฬาไหมคะ
มันเป็นกีฬาแล้วมันก็เป็นแบบมาราธอนนะฮะเหมือนมันมีสมาคมแบบนักว่ายน้ำทะเลในไทยอยู่นะครับผมก็แบบผมก็ว่ายน้ำกับพวกเขาที่สัตหีบที่พัทยาก็ว่ายอยู่อะฮะ เราก็จะว่ายกันประมาณ ห้าหก กิโล สิบ กิโลแล้วแต่เลยอะครับมันเหมือนมันเป็นการแบบ รวมตัวไปเดินป่ากับเพื่อนอะแต่เราว่ายน้ำกันแทนครับตอนเด็กๆผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำโรงเรียนนะฮะแล้วเราก็โอเคเลยอะฮะแต่ตอนนี้ผมก็ออกรายการแบบว่ายน้ำต่างประเทศในทะเลเปิดด้วยนะครับแล้วผมก็ได้เหรียญทองแล้วแต่เลยครับก็คือแบบปีที่สองปีที่แล้วผมไปว่ายที่อียิปต์ทะเลเปิดสิบกิโลเมตรที่สเปน เอ่อที่อิตาลีอิตาลีผมว่ายมาราธอนยี่สิบห้ากิโลเมตรในทะเล อ่าอันที่อียิปต์ผมได้เหรียญทองครับก็คือแบบก็ว่ายในทะเลเปิดอะครับมันก็มีรายการแบบนี้อยู่แล้วก็มีคนที่ชอบทำแบบนี้ครับเออมันเป็นทะเลทะเลแดงครับซึ่งมันเป็นที่ที่มี น้ำเกลือค่อนข้างสูงแต่ไม่รู้ทำไมมันทำให้ทรัพยากรมันสมบูรณ์จริงๆเลยมันสวยครับว่ายน้ำไปเห็นเต่าอะครับซึ่งแบบมันไม่ได้เหมือนประเทศไทยถ้าเกิดเราว่ายน้ำเราคงไม่ค่อยเห็นเต่าครับก็ขอบคุณที่นึกถึงทรายนะครับแล้วก็ขอให้เราอยู่ไปควบคู่กันต่อครับ